สวัสดีครับ วันนี้ง่วงนิดหน่อย จะมาบอกเรื่องการตลาดนะครับ เรื่องที่บอกว่า เว็บอาลีบาบานะครับ เป็นเว็บที่ถูกที่สุดแล้วในตอนนี้นะครับ แต่ก็มีเว็บที่ถูกกว่าเว็บอาลีบาบา หลายคนคงอยากรู้แล้วว่าเป็นเว็บอะไร ลองพิมพ์ใน URL นะครับ หรือว่าในแท็บ ที่พิมพ์เว็บไซต์นะครับ ลองพิมพ์ 168.com นะครับ ท่านก็จะรู้ว่าเว็บนี้เป็นเว็บของจีนนะครับ แต่ก็แจ็คหม่าก็เป็นเจ้าของเหมือนกันนะครับ เว็บนี้เราสามารถซื้อสินค้าได้นะครับ ในราคาที่ถูกกว่า 30-40% นะครับ ใครที่ชอบสินค้าราคาถูกนะครับ ลองซื้อได้เลยนะครับ จากเว็บนี้นะครับ ถูกกว่าอาลีบาบาแน่นอนครับ แล้วก็อยากจะบอกว่าเว็บนี้เป็นภาษาจีนล้วนๆนะครับ แต่ถ้าใครที่ติดปลั๊กอิน Google Translate แล้วก็ไม่มีปัญหามั้งครับ ก็คงแปลไทยได้แบบง่ายดายเนาะ เดี๋ยวนี้ ยังไงก็ฝากเว็บ 168.com นะครับ เป็นเว็บที่สินค้าที่ถูกนะครับ ในโซนเอเชียของเรานะครับ ตอนนี้อาลีบาบาก็เป็นอันดับหนึ่งเนาะ แล้วก็เว็บ 168 นี่ก็จะเป็นเว็บของอาลีบาบาเหมือนกัน สินค้าเหมือนกัน แต่ถูกกว่ากัน เพราะอาลีบาบาเขาแบบขาย เขาแจ็คหม่าเนาะ เขาเป็นคนจีน เขาขายให้คนจีน เขาก็เลยขายให้ราคาถูก ครับผม ขอบคุณ วันนี้แมวกวนไปหน่อย วันนี้ขอบคุณครับ